สวัสดีครับ ต้อย โคราชครับ วันนี้รีวิวเขตควบคุมความเร็วนะครับ ของถนนมิตรภาพแห่งแรกนะครับ ผมจะขึ้นด้านขวานะครับ ด้านขวาในวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่ารถเยอะครับ ต่ำสุดนี่ร้อยแต่วิ่งไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ รถเยอะจริงๆ แต่ยูเทิร์นนี่ยังลำบากเลย เลนที่อยู่ขวาสุดตอนนี้ให้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็ต่ำสุดนี่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าต่ำกว่านี้โดนจับนะครับ ผมมารีวิวให้ดูว่าถนนมิตรภาพช่วงคลองไผ่ถึงบ่อทองนะครับ เขาเปิดเป็นเขตควบคุมพิเศษนะครับ นี่เลนขวานี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ วิ่งได้เลยนะครับ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ แต่ตอนนี้เราก็วิ่งตามสเต็ปก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่โดนจับนะครับ เป็นเขตควบคุมความเร็วพิเศษนะครับ ตอนนี้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นมอนี่ลงไปผมจะวิ่งเลนกลางนะครับ เขาให้วิ่ง หนึ่งร้อย นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เลนนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เลนขวาสุดต่ำสุด หนึ่งร้อย นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่านั้น แช่ขวานี่โดนจับเลยนะครับ เขาเรียกว่าเขตควบคุมความเร็ว แต่ว่าเนื่องจากรถเยอะนะครับ ทำความเร็วอาจจะไม่ได้ร้อยถึงร้อยยี่สิบอ่าก็จะมี สิบแปดล้อ ยี่สิบสองล้อนะครับ ที่จะกวนนะครับ จากเส้นจากเลนซ้ายสุด ก็จะมาแซงกันนะครับ วิวสวยเหมือนเดิมนะครับ มอเตอร์เวย์อยู่ขวามือด้านบน เดี๋ยวผมจะเข้าเลนกลางนะครับ เลนกลางตรงนี้ วิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนความเร็วต่ำสุดไม่มีบอกนะครับ แต่ห้ามเกินหนึ่งร้อย เลนกลางนะครับ แล้วจะเข้าซ้ายสุดนะครับ เลนนี้วิ่งแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้วิ่งแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ เนื่องจากเป็นเลนของรถ สิบแปดล้อยี่สิบสองล้อรถขนส่งทั้งหลายนะครับ แต่เพื่อความสะดวกผมมา เลนกลางนะครับไม่เกินร้อยนะครับ เลนขวานี่ร้อยยี่สิบ ตามนี้นะครับถนนมิตรภาพนะครับบางคนยังไม่รู้นะครับ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับ เป็นเขตควบคุมความเร็วรถนะครับ ติดป้ายร้อยยี่สิบขวาสุดนะครับ อย่าเข้าใจว่าทุกเลนนะครับเลนกลางนี่ร้อยเดียว เลนซ้ายสุดแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงช่วงมอเตอร์เวย์ที่สวยมากอีกที่หนึ่งนะครับ เราจะ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะนี้เราอยู่บริเวณแถวแถวสวนสุรานารีนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นมอเตอร์เวย์นะครับสวยมากนะครับ เห็นไหมครับบางคนเคยขึ้นไปวิ่งแล้ว สวยมากนะครับ ตอนนี้ เรา มีถนนมอเตอร์เวย์วิ่งควบคู่กันไปนะครับ ใครผ่านไปมานะครับ ถนนมิตรภาพถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับเริ่มจากบ่อทองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ถ้ามาจากโคราช พอถึงคลองไผ่ก็อัดได้เลยนะครับเลนขวาสุด ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ อย่าแช่ขวานะครับวิ่งเจ็ดสิบ แปดสิบนี่โดนจับเลยนะครับเขาจะมีกล้องจับด้วยนะครับ ต้องระวัง บอกเพื่อนๆไว้นะครับ เราก็จะถ่ายบางช่วงนะครับถ่ายบางช่วง ช่วงที่ถนนสวยๆช่วงนี้นะครับแถวเขาน้อยนะครับจะถึงเขาน้อย ที่มีปลาขายนะครับ ทางโค้งเขาติดไว้วิ่งร้อยเดียวนะครับอันตราย แล้วก็จะมีป้ายเก้าสิบบางคนสงสัยว่าทำไม บริเวณนี้จะมีที่ยูเทิร์นนะครับที่กลับรถ เขาเลยให้วิ่ง ผ่อนความเร็วลงมาเหลือเก้าสิบนะครับ ใกล้จะสิ้นสุดเส้นทางแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาอัดร้อยกว่าแล้วนะครับ อยู่ขวาสุด จุดสิ้นสุดก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านบ่อทองนะครับก็จะมีป้ายบอกชัดเจน อย่าลืมนะครับมาถนนมิตรภาพนะครับ มีเส้นทางพิเศษควบคุมนะความเร็วนะครับ วิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะบางคนยังไม่รู้นะครับ ผ่านมาก็ลองใช้ดูนะครับใช้ความเร็วตามกำหนดนะครับ อย่าลืมอย่าแช่ขวานะครับด้านขวานี่อย่างต่ำต้องร้อยหนึ่ง นี่ผมก็อัดร้อยกว่านะครับตอนนี้ เอาละครับจุดสิ้นสุดคือตรงนี้นะครับ ตรงเส้นร่วมกับมอเตอร์เวย์นะครับ พอเห็นถนนมอเตอร์เวย์เข้ามาบรรจบกันตรงนี้ นี่แหละครับจุดเริ่มนะครับ ตอนนี้รีวิวกลับให้นะครับ ถนนควบคุมความเร็ว ขาเข้าโคราช พอถึงสะพานเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่บ้านบ่อทองพอดี ตอนนี้กำลังจะเข้าเขตควบคุมความเร็วนะครับ เจอป้ายเขียวๆงี้เตรียมอัดเลยนะครับ ผมจะขึ้นขวาสุดนะครับ เป็นเขตที่ทำเป็นเลนที่วิ่งร้อยกิโลเมตรถึงร้อยยี่สิบนะครับ ป้ายจะบอกชัดเจนนะครับอยู่ข้างหน้านี้ ซ้ายสุดแปดสิบกลางร้อย ขวาร้อยยี่สิบห้ามต่ำกว่าร้อย เป็นเขตควบคุมความเร็วนะครับ วิ่งได้ปลอดภัยเลยนะครับ เพราะว่าที่ยูเทิร์นมีน้อยมาก มีอยู่ประมาณที่หรือสองที่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นมอเตอร์เวย์นะครับบริเวณเขตควบคุมความเร็ว เดี๋ยวผมเข้าเลน กลางนะครับซึ่งเขากำหนดว่าไม่เกินร้อยนะครับ ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทางเข้านะครับแนะนำให้นะครับ โอ้ข้างหลังนี่อัดมา ร้อยกว่านะครับ โอ้ยไปแล้วเอเวอเรสต์นะครับ ร้อยยี่สิบเขาเขียนไว้ตรงพื้นถนนนะครับ ไปแล้ว วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่เกินสองโลนะครับ ก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับ ปล่อยด้านขวาเขาอัดไปก่อนนะครับ ตรงคลองไผ่นะครับ ตรงนี้ ซ้ายมือนี่คลองไผ่นะครับ มันห้าร้อยเมตรนะครับ ตรงทางโค้งพอดีนะครับ จะสิ้นสุด เขตควบคุมความเร็วนะครับ มอเตอร์เวย์ก็จะฉีกออกไปด้านซ้าย ตรงนี้แหละนะครับ คือ จุดสิ้นสุดนะครับ เขตบังคับ เขียนไว้ชัดเจนซ้ายมือนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ ขับรถด้วยความสุขนะครับ ผ่านโคราชมา